คนอังคารนะ สงกรานต์นี้ถึงสงกรานต์หน้านะ ขอลงรายละเอียดให้หน่อยเถอะ หลักๆแล้วมันเจอความรู้สึกไม่ค่อยแน่นอน ใครเนี่ย จะมา พูดอะไรกับเราเนี่ย เอาแบบง่ายๆนะ อย่าไปอินกับเขามาก อย่าไปเชื่อใจเขามาก อย่าไป เอาความจริงใจที่เรามีทั้งหมด ไปแลกกับเขาเพียงเพื่อหวังว่าจะได้ความจริงใจกลับคืนมาอย่าไปคิดอย่างนั้น ทำอะไรเนี่ยระวังหน้าระวังหลังถ้าอาจารย์จะพูดแบบง่ายๆนะ พยายามระแวงเอาไว้ก่อน คือเป็นคนดีเป็นคนจริงใจเป็นคนทุ่มเททำได้แต่ทำแบบกักๆไป เพราะปีนี้นะ อะไรที่มันแน่เนี่ย มันจะไม่แน่เลย อ๋อผมหนูเคย ทำแล้วแล้วมันชัวร์มันได้ปีนี้ไม่แน่นะ มันอาจจะไม่ชัวร์อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราอ่ะเคยเจอมานะ เตือนเอาไว้ อยากให้ระวังจริง ระวังความ ไว้ใจ กับคนที่เราคิดว่าไว้ใจได้ กับคนแปลกหน้ายิ่งไปกันใหญ่เลยนี่คือข้อแรกนะ ข้อ2คือการตัดสินใจเร็วทำให้เราได้มากกว่าเสีย อ้าวข้อดีนะ อังคารเนี่ยมักจะห้ามใจตัวเองไม่ได้อยู่แล้วที่จะตัดสินใจเร็วเวลาเจออะไรเนี่ยเอาเลย ซื้อเลยตกลงเลยพูดเลยสัญญาเลยแลกเลยอะไรนะก็คือ ข้อดีคือ การตัดสินใจเร็วที่คนวันอังคารชอบทำเนี่ย ส่งผลดีมากกว่าเสียทำเลย ระวังเรื่องของปัญหาเก่าตามกลับมาให้แก้ อะไรที่เรา มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าเราจะทำเองหรือต้องมีหน้าที่รับผิดชอบเช่นงานของเราบางคนในธุรกิจงานการงานหน่วยงานของเราไปทำอะไรที่มันดีบ้างไม่ดีบ้างเอ้าทำไมมาถึง เรียกว่าขว้างงูไม่พ้นคอมาถึงตัวเราเราต้องไปตามแก้ ข้อดีคือคนวันอังคารมีโอกาสได้บ้าน มีโอกาสได้งานที่มั่นคงมีโอกาสได้การเลื่อนตำแหน่ง นะคนที่เกิดอังคารนี่ จะสู่ของมั่นหมายก็ทำได้นะปีนี้ แต่อย่างที่บอกกันแหละ ดวงเนี่ย มีความมั่นคงพอมีจังหวะดีพอที่จะทำได้ แต่ในมุมหนึ่งของดวงก็ให้ระวังความไว้ใจคน อ่ะสมมตินะ จะแต่งงานสู่ขอมั่นหมายใครบางคนเนี่ยดูดีแล้วหรือยังว่าเป็นคนที่เราจะใช้ศักยภาพที่มีทั้งหมดเราจะทุ่มเททั้งหมด เพื่อไปมีชีวิตร่วมกับเขาดูให้ดีเท่านั้นเองคือทำได้แต่อะไรเลือกให้ดี มันเป็นปีที่เราอ่ะจะต้องปะทะคารมกับคนเยอะหน่อยอยากได้อะไรบางที พยายามใจเย็นพยายามพูด แบบว่า ค่อนข้างเอาน้ำเย็นเข้าลูบแล้ว ไม่ค่อยได้ผลบางทีต้องออกแรงต้องพูดแรงถึงจะได้ และระวังเสียเงินเพราะ เพศตรงข้ามหรือว่าเพศเดียวกันก็แล้วแต่ที่ไว้ใจบ้างไม่ไว้ใจบ้างเพียงเพราะว่าทำให้เราอารมณ์ปรนแปรทั้งหมดทั้งมวลนั้นน่ะคือสิ่งที่ต้องระวังแล้วก็โอกาสที่จะไปคว้าลองย้อนกลับไปฟังจะเห็นทั้งโอกาสนะแล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวัง เวลาที่จะเสริมดวง เราทำได้ไม่ยาก ส่วนหนึ่งเราไปทำในสิ่งที่อาจารย์แนะนำไว้อีกส่วนหนึ่งคือส่งดวงมาให้อาจารย์คำว่าส่งดวงก็คือวันเดือนปีเวลาเกิดนะ ส่งมาให้อาจารย์ลงในแผ่นดวงมหายันโภคทรัพย์แบบนี้แผ่นดวงมหายันโภคทรัพย์เนี่ยอาจารย์จะมาแขวน สวดนะในช่วงของสงกรานต์ช่วงที่เปลี่ยนปีใหม่ไทยหลังจากนั้นเราอยากจะฝากสวดตลอดไป หรือจะให้อาจารย์ส่งไปรษณีย์ไปให้เราอธิษฐานจิตก็ได้แผ่นดวงมหายันโภคทรัพย์นี้นะ จะลงชื่อสกุลนะผูกดวงคือคำนวณดวงเราถ้ารู้วันเดือนปีรู้เวลาเกิดด้วยใส่เข้ามาอาจารย์จะทำการสวดเพื่อยกดวงชะตาเราขึ้นไปอย่างน้อยที่สุดเลยอ่ะมีแผ่นดวงมหายันโภคทรัพย์เนี่ยเรียกว่ามีกินไม่รู้จักหมดจากสิ้นเพราะว่า1เสริมดวงทั่วไปครบทุกด้านและ2เน้นๆเฉพาะเรื่องของเงินทองทองดีไหมใครคิดว่าดีนะมารับไปใครคิดว่าดี ก็ส่งชื่อสกุลมาให้อาจารย์นะ ชื่อสกุลวันเกิดถ้ารู้เวลาเกิดก็ส่งมาด้วยอันนี้คือสิ่งที่จะเสริมดวงเสริมโชคเสริมลาภโดยเฉพาะนะ ตัวของเราเอง ดังนั้นคนเกิดอังคารให้รู้เอาไว้สรุปแบบสั้นๆนะตัดสินใจเร็วแก้ปัญหาเก่าเตรียมรับตำแหน่งเตรียมมีบ้านมีรถนะเตรียมที่จะ ปะทะกับคนระวังการเสียเงินเพราะความสัมพันธ์ส่วนบุคคลแล้วก็ระวังอารมณ์ปรวนแปรดังนั้นเสริมดวงเอาไว้แล้วเราเน่ะมีจิตใจที่มั่นคงจะทำอะไรก็สง่างามสำเร็จทุกประการนะคนวันอังคาร